วัดเนรมิตวิปัสสนาครับ ที่ผมยืนอยู่นี้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในวัดนะครับ ตอนก่อนจะไปวัด ผมจะให้สังเกตมอเตอร์ไซค์เยอะๆนี่ครับ คือคนมาเที่ยวเที่ยวงานผีตาโขนครับ ทางนี้เขาจะเป็นประเพณีไปแล้วสำหรับ ไม่ไม่กล้า ใช้คำว่าแจงมอไซค์เนาะครับ เป็นกวนครับเป็นประเพณีของเขานี่ฮะ อย่างที่เห็นบนรถนี่รถไม่ได้เสียนะครับ ขนมอเตอร์ไซค์มา ขนมอเตอร์ไซค์มา เสร็จแล้วก็จะมาเอาลงรถรถนี่ครับเขาก็จะพากันขี่ก็เหมือนประเพณีหนึ่ง ของผีตาโขนไปแล้วคือเป็นพันๆที่จะมาอ๋อมีหน้าตรงนี้ติดพุ่มไม้ไม่มีคนลง เดี๋ยวผมจะให้ดูวิว วิวตรงนี้นิดนึง ก่อนที่จะไป น้องเขาถ่ายอยู่คอแทรกรถนี่กันแล้วกัน นี่ฮะต้นไม้เริ่มขึ้นบังละท่านี้ก็จะสวย เป็นลานจอดรถของวัดนะ ปีนี้รู้สึกวัดเนรมิตมีส่วนร่วมในการจอดรถที่นี่ครับ มีรถรับส่งนะทางลงไปวัดทางโน้นมีที่จอดรถเยอะครับเขาก็จะให้จอดรถนี้เขาจะมีรถรับส่งอีกทีหนึ่งเพราะว่ารถจะเข้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะดูพาเดินดูภายในวัดนะครับ มีขายทุกอย่าง จนถึงพระเครื่องนะมีติมแท่งละสิบบาทนี่ก็บอกว่ายินดีต้อนรับผีตาโขนทางเข้าการแสดงแสงสีเสียงอ่าตรงนี้มีการแสดงสีแสงสีเสียงผีตาโขนเดี๋ยวผมจะดูกำหนดการว่าเขาเล่นกันยังไง วันที่ยี่สิบเจ็ดนะมาวันนี้ยี่สิบแปดแล้วนี่ครับเก้าเวลาสิบเก้าแสดงการแสดงออฟไลท์ผีตาโขนการแสดงแสงสีเสียงผีตาโขนจุดพลุประกอบการแสดงสองทุ่มการแสดงชุดแสดงผีตาโขนการแสดงแสงสีเสียงถึงสี่ทุ่มของผีตาโขนครับอ๋อที่ที่วัดนี้มีการจัดงานไฟแสงสีอืมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในบริเวณวัดนะครับ ผมไม่รู้เขาแสดงตรงไหน น่าจะเป็นจุดนี้แหละครับ คนก็ไปดูอยู่จุดไหนไม่แน่ใจ คนก็เข้ามาเยอะนะครับ เพราะวันนี้มีงาน ให้ดูบรรยากาศภายในวัดนะครับ คนก็มาถ่ายรูปเช็คอิน ให้ดูภายในวัดนะ ตรงนี้คือจุดแสดง คนก็น่าจะเข้ามาดู
อ้าวตายแล้วคนนั้นถ่ายซะหล่อเชียว คุณต้นนะเนี่ย พี่อู๋เหรอ
ตอนไหนเนี่ยพี่อู๋เนี่ยนะ
พี่อู๋นี่ไม่เข้าท่าไม่เรียกเพื่อนด้วย
เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าดูในอุโบสถนะครับ ก็จะถอดรองเท้าไว้ไกลๆชาวบ้าน อันนี้จักรยานครับ โอ้โหขนาด
มาจากเพชรบูรณ์ค่ะ
<laughs> มีแต่วัยรุ่นเนาะปั่นจักรยานเนี่ย
มาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมากับ
ว้าวนักจักรยานมีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลย เนี่ยยังแข็งแรงเลยครับ <laughs> ปั่นจักรยานกันมาเรื่อยๆ สุดยอด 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 <laughs> อันนี้ให้ดูเสาอุโบสถของวัดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพระพุทธชินราชจำลอง อ่าองค์จริงอยู่ที่พิษณุโลกนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ภายในวัดนะ คนก็มาทำบุญเยอะ คนก็มาไหว้ เรื่อยๆนะครับ พระพุทธเหล่า พระพุทธชินราชองค์จำลอง